สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ชาผา
ช่องที่จะพาทุกคนขึ้นเครื่องบินผ่านจอ ส่งตรงสู่แดนปลาดิบ ผ่านประสบการณ์ของพวกเราทั้ง หก คนที่อาศัยอยู่ในแต่ละภูมิภาคของประเทศญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นโอชิน นิ้งจากโตเกียว เมืองแห่งแสงสี เมืองที่ไม่มีวันหลับไหล และเต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่น่าทึ่ง
สวัสดีค่ะ โอชินจากโตเกียวนะคะ โอชินนะคะก็มาอยู่ญี่ปุ่นได้ทั้งหมด ห้า ปีแล้ว ปีแรกก็มาเรียนภาษาญี่ปุ่น แล้วก็หลังจากนั้นอีก สี่ ปีก็คือได้ทำงานในบริษัทญี่ปุ่นนะคะ ถ้าใครอยากติดตามเรื่องราวของโอชิน หรือว่าอยากจะติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นเมืองโตเกียวนะคะ ในมุมที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันผ่านช่อง Sumi Japan ได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคน ก็ชื่อนิ้งนะคะ นิ้งเพิ่งเรียนจบจากมหาลัยเมจิ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่โตเกียวเนาะ ปีนี้ก็เป็นปีที่สี่แล้ว เพราะฉะนั้น พวกเราก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในญี่ปุ่นของพวกเรานะคะ ใครที่อยากติดตามก็ ฝากตัวด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย
มาถึงสมาชิกคนที่สามของเรานะคะ เนสจากจังหวัดชิบะเมืองนาริตะค่ะ เมืองนาริตะนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีสนามบินที่ดีติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกกันเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายที่คนไทยหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ แต่หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่ยอดฮิตมากที่สุดเลย ก็ต้องพลาดไม่ได้กับโตเกียวดิสนีย์แลนด์ค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ ไม่ได้อยู่ที่โตเกียว
สวัสดีค่ะ ชื่อเนสหรือ Happiness จากจังหวัดชิบะค่ะ การที่เราได้มาอยู่ญี่ปุ่นเป็นระยะเวลาเกือบ สิบ ปีทำให้เรามีประสบการณ์และเรื่องราวมากมายที่อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ ฝากติดตามช่อง Sumi Japan ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มาที่คนต่อไปกันเลยนะคะ นิดจากจังหวัดไอจิค่ะ จังหวัดไอจินะคะ ก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดโตโยต้า ข้าวหน้าปลาไหลอร่อยนำ สวยล้ำปราสาทนาโกย่า ใครไม่เคยมานี่ถือว่าเสียดายมาก
สวัสดีค่ะทุกคนชื่อนิดนะคะ เป็นคนเชียงใหม่ ใจดีเลี้ยงง่ายไม่กัด มาเรียนที่ญี่ปุ่นแล้วตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดไอจิค่ะ อยู่ญี่ปุ่นมาปีที่ สิบ แล้ว อยากแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นให้ทุกคนได้รับรู้ หวังว่าทุกคนจะติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใน Sumi Japan ค่ะ
และสำหรับสมาชิกท่านต่อไปนะคะ ขอนำเสนอแพม เกียวโตส่งเข้าประกวดค่ะ สำหรับจังหวัดเกียวโตนะคะ ก็เป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม วัด และแหล่งธรรมชาติที่เปลี่ยนสีในทุกฤดูกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ แพมค่ะ จากจังหวัดเกียวโตเมืองเกียวโตนะคะ ตอนนี้ก็มาเป็นนักศึกษาอยู่ที่นี่สี่ปีกว่าแล้วนะคะ ก็มีเรื่องราวมากมายที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน การทำงาน รวมไปถึงแน่นอนการไปเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นฝากติดตามช่อง Sumi Japan ของเราด้วยนะคะ
ในส่วนของสมาชิกคนสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะคะ เขาคือจิ๋วค่ะจากเมืองโอซาก้า โอซาก้าเนี่ยถ้าใครได้เคยไปสัมผัสเมืองเขาเนี่ยนะคะจะรู้เลยว่าคนที่เนี่ยเป็นคนตลก โอซาก้าเมืองท่าคนตลกกินสลบนั้นได้เอง
สวัสดีค่ะ จิ๋วนะคะจากโอซาก้าค่ะ และทุกคนอยู่กับจิ๋วที่ปราสาทโอซาก้านั่นเอง เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยมาที่โอซาก้านี้ใช่ไหมคะสำหรับจิ๋วเองเนี่ยจิ๋วมาญี่ปุ่นมาประมาณ แปด ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่โอซาก้านะคะได้ สอง ปี เป็นพนักงานบริษัทอยู่ที่บริษัทจำหน่ายแล้วก็ผลิตเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในโอซาก้านะคะ ใครอยากรู้ว่าการใช้ชีวิตอยู่ในโอซาก้าเนี่ยเป็นยังไง การใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไง หรือว่าอยากท่องเที่ยวไปกับจิ๋วแล้วก็เพื่อนๆในช่อง อย่าลืมกดติดตาม Sumi Japan กันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
Sumi Japan.